ดวงการงานการเงินความรักและโชคลาภวันนี้นะคะ พลังงานรวมนะแรนดอมนะคะ กับเช้าวันนี้ดวงรายวัน การงานนะคะล้อหมุนได้ตังค์นะคะ ใครกำลังนัดลูกค้าลูกขายวันนี้นะคะราบรื่นนะคะ งานก้าวหน้าค่ะ งานมั่นคง ใครตกงานได้งานนะคะ หรือว่ากำลังรอการเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานราบรื่นค่ะ มาดูการเงินนะคะ วันนี้การเงินจ้ะ การเงินนะคะ การเจรจาต่อรองนะคะ ได้ตังค์พูดแล้วได้ตังค์นั่นเองนะคะ นักค้านักขายวันนี้เป็นวันดี พูดแล้วสำเร็จพูดแล้วได้ตังค์นะคะ การเงินนะคะ สั่งได้เนาะนะ วันนี้การเงินดีมากค่ะ มีโอกาสได้เงินนะคะ จากการเจรจา ความรักความรักนะคะ อ่ะสำหรับคนที่มีประเด็นกันนะคะกำลังนะคะ ชั่งใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับคนโสดมีโอกาสได้เจอคนขี้เต๊ะหรือเจอคนกฎเกณฑ์เยอะ หรือจะได้เจอคนมาดเท่นิ่งๆนะคะ แต่โปรไฟล์ดีหรือคนที่ทำงานในกฎหมายบ้านเมืองนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วความรักไม่หวานจับผิดกันนะคะ หรือมึนตึงใส่กันนะคะ หรือไม่หวานใส่กันนั่นเองเนาะจับผิดกันนะคะ ความรักกลางๆนะคะวันนี้นะ โชคลาภเด่นมากๆเลยค่ะวันนี้นะ โชคลาภเลขคำนวณเลขใกล้ตัวนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ รถยนต์คือสื่อนำโชค 714 แล้วก็ 11 ค่ะ ส่วนสีมงคลของท่านวันนี้สีแดงสีเหลืองนะคะ หรือสีฟ้าอ่อนๆนะคะได้นะคะ วิธีทำบุญเสริมดวงวันนี้นะคะ ไปมูไปไหว้ที่ไหนนะคะ วันนี้ถ้าใครไปมูเนี่ยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะคะ เสริมดวงด้วยกันนะคะทำบุญกับสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ได้นะคะ สุขภาพวันนี้ระวังความเครียดความดันหัวเข่ามีปัญหานะ การเดินเหินไม่สะดวกนะคะ ดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรไทยนะคะ จะดีนะคะ จะถูกโฉลกนะคะ โอเค วันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกการงานของคุณเจริญก้าวหน้านะคะ การเงินราบรื่นพูดแล้วได้ตังค์ความรักที่โกรธกันงอนกันก็ขอให้ดีกันนะคะ ขอให้ทุกอย่างวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ เป็นวันที่สดใสและเป็นวันที่คุณนะคะ มีโชคมีลาภโชคดีค่ะ